สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่เหมาะกับชาวราศี ธนูนะคะ หรือ คนเกิด ระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึงวันที่ 22 ธันวาคม ราศีธนูเป็นราศีของ คนที่มีวิจารณญาณดีมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและยุติธรรม คุณขนขวายหาความรู้ตลอดเวลา เพราะว่าคุณคิดว่าชีวิตคือขุมทรัพย์แห่งปัญญา คุณจึงมีความหลักแหลมในการหยั่งรู้ ยากที่จะพบได้จากชาวราศีอื่น คุณมีไหวพริบ มีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณ ชาวราศีธนูจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันที่สุดในจักรราศีมีความตลก อยู่ไม่น้อย บุคลิกภาพของคุณทำให้คุณได้ประโยชน์ ในการที่จะสร้างชื่อเสียงมาจากความมีเสน่ห์น่าชวนมอง งานที่เหมาะกับชาวราศีธนูเช่น งานที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ต่างๆ สัตวแพทย์ นักผสมพันธุ์สัตว์ นักปศุสัตว์ แล้วก็คุณต้องการที่จะให้งานที่คุณทำนั้น มีคนโห่ร้องร่วมยินดีจะไม่เก็บซ่อนความสำเร็จของคุณไว้อย่างเงียบๆ คุณจะสนุกกับงานเกี่ยวกับการปกครอง คนจำนวนมาก คุณชอบทำอะไรที่ดีที่สุด ในสายตาของประชาชน คุณเป็นครูบาอาจารย์ ก็ได้ ชาวราศีธนู มีนิสัยของการทำงานที่ดี มีความเพียบพร้อมและฉับไว คุณสนุกกับการ ที่จะคิดให้รุดหน้า มากกว่าคนอื่นๆ ชอบทำงานที่เกี่ยวกับการท้าทายและผจญภัย เนื่องจากราศีธนูเป็นราศีที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะไปในต่างแดน เมื่อเยาว์วัยมักจะฝึกฝนตนเกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และเมื่อมีโอกาสคุณก็จะได้ใช้มันเป็นประโยชน์ในชีวิตของคุณ ตามความเป็นจริงแล้วชาวราศีธนูมีหลายคนที่ทำงานต่างประเทศและตั้งหลักปักฐานในต่างแดน คุณชอบที่จะทำงานไปด้วยได้ท่องเที่ยวไปด้วย งานบริหารธุรกิจ ก็เหมาะสำหรับคุณ คุณ มีความร่าเริงและมีอารมณ์ขันกระตือรือร้นและแข็งขัน มีความเชื่อมั่นพลอยให้คนอื่น แข็งขันกับงานไปร่วมกับคุณด้วย ด้วยสติปัญญาอันสูงส่งจากดาวเกษตร คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นเทพแห่งดวงดาวทั้งปวง คุณจึงมักที่จะประสบความสำเร็จเกือบทุกๆด้าน ในงานที่คุณเข้าไปสัมผัส ต่อไปเป็นราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ธันวาคมถึงวันที่ 20 มกราคม ลักษณะของชาวมังกรจะมีความสามารถโดดเด่นเกี่ยวกับการทำงานหนักและความตั้งใจอันแน่วแน่ คุณเป็นผู้ที่จะอนุรักษ์นิยมในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณค่อนข้างที่จะหัวโบราณ เคร่งครัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณี สนับสนุนเกี่ยวกับการรักษาระเบียบวินัยและแบบแผนเดิม ความคิดของคนอื่นๆก็มีความสำคัญกับคุณ คุณ ชอบอาชีพที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงและมีชื่อเสียงที่ดี เพราะฉะนั้น คุณจะต้อง แคร์สังคม คุณเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน ทำงานสิ่งใดต้องสำเร็จ เมื่อกำหนดเป้าหมายแล้วคุณจะไม่ยอมหยุดในขณะที่ชาวราศีอื่นนั้นจะหยุด คุณเป็นคนทำอะไรเหมือนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ที่ไม่ถูกต้องหรือ สิ่งที่คุณชอบ คุณก็จะจับให้มันเป็น ระบบระเบียบและปรับปรุงต่างๆ คุณทนไม่ได้กับธุรกิจที่มัน ยุ่งเหยิงไม่ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้คุณจึงมีความสามารถในเชิงประดิษฐ์และผลิตสินค้าต่างๆ คุณเก่งกาจเกี่ยวกับเรื่องของการตลาด คุณมี ความ พิเศษในเรื่องของช่างฝีมือ เนื่องจากเป็นคนละเอียดพิถีพิถัน คุณทำงานเรียบร้อยและเป็นระเบียบมาก และสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเชิงช่าง ทั้งสถาปนิกหรือเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการ ต่างๆ ก็ มีชาวราศีมังกรไม่ใช่น้อยที่เป็นวิศวกร โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องจักรยนต์กลไกและไฟฟ้า และมีความสามารถเรื่องของตัวเลข คุณสนุกกับการเงินทุกๆอาชีพ เช่น ธนาคารบัญชีพัสดุ และงานสถิติ และยังเป็นนักวิจัยที่ยอดเยี่ยม คุณเป็นคนทำงานที่ ประสบความสำเร็จ และ ส่งให้ตัวเองมีชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็ว คุณ ทำงานสำเร็จ คุณก็จะสุขใจและมีความพึงพอใจ ที่จะหาสิ่งใดมาชดเชยให้กับคุณมากกว่าการทำงานนั้นไม่ได้ วันนี้ก็ฝาก2ราศีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของคะเนะครอบครัวคะเนะและไอติมนะคะ สวัสดีค่ะ